ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักของครูกวางทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาต่อในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องเดิมยังไม่จบนะคะ สระอะไรคะ สระไอไม้มาลาย จะมาทบทวนสรุปเกี่ยวกับสระนี้นะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับนักเรียนเกี่ยวกับสระไอไม้มาลายนะคะ กิจกรรมวันนี้มีเยอะแยะเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูนะคะ ว่าครูกวางมีกิจกรรมสนุกๆอะไรให้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะนี่เป็นตัวชี้วัดที่เราจะต้องรู้นะคะ และครูมีคลิปวิดีโอเพลงสนุกๆมาให้ดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเรียนคำไอมาเล่ามาเรียนคำสระไอ เรามาเรียนคำไอมาเล่ามาเรียนคำสระไอ จะไปไหนทำไมเมื่อไรหรืออยู่ที่ไหนก็ต้องมีไอ จะไปไหนทำไมเมื่อไรหรืออยู่ที่ไหนก็ต้องมีไอ กันไกรรถไฟลำใหญ่ต้นไม้ล้วนเป็นสระไอ กันไกรรถไฟลำใหญ่ต้นไม้ล้วนเป็นสระไอ ไอนั้นเอาไว้ข้างหน้าจงจำไว้ว่าอยู่หน้าคำไทย ไอนั้นเอาไว้ข้างหน้าจงจำไว้ว่าอยู่หน้าคำไทย มามาเร็วไวจะพาหนูไปรู้จักสระไอ มามาเร็วไวจะพาหนูไปรู้จักสระไอ เทียนไขว่องไวกองไฟจงจำเอาไว้ไอไม้มาลาย เทียนไขว่องไวกองไฟจงจำเอาไว้ไอไม้มาลาย
จบไปแล้วคลิปวิดีโอสนุกไหมคะ ทั้งสนุกและก็ได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสระไอไม้มลายนะคะ ได้คำที่ผสมสระไอไม้มลายไปหลายตัวเลย ต่อไปเราจะมาทบทวนนะคะ สระไอไม้มลายกัน สระไอไม้มลายคือสระที่เสียงสั้น ตำแหน่งการวางของสระไอไม้มลายเนี่ยจะวางอยู่ข้างหน้าของพยัญชนะนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียน เขียนยังไง นี่นะคะ วิธีการเขียนสระไอไม้มลายง่ายนิดเดียวนะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่ผสมสระไอไม้มลายหนึ่งพยางค์มาแล้วคำแรก ได ดอไอไดนะคะ ต่อไปไต ตอไอไต ต่อไปคำต่อไป ไอ อไอไอ นะคะ ต่อไปคำต่อไปมาแล้ว ขอไอไข นักเรียนฝึกอ่านตามครูไปด้วยนะคะ ต่อไปไฉ ฉอไอไฉ นะคะ ต่อไป ไถ ถอไอไถ ไผ ผอไอไผ ไฝ ฝอไอไฝ ใส สอไอใส ไห หอไอไห ชัย ชอไอชัย ไซ ซอไอไซ ไพ พอไอไพ ไฟ ฟอไอไฟ ไม มอไอไม ใย ยอไอใย ไร รอไอไร ไล ลอไอไล ไว วอไอไว ค่ะ หมดแล้วนะคะ 1พยางค์ ต่อไปเรามาดู2พยางค์กันบ้างมาแล้ว กอ ไอ ไก ไก เอก ไก่ จอ เอ เจ เจ โท แจ้ ไก่แจ้นะคะ ค่ะ ไก่แจ้นี่นะคะ คือไก่พันธุ์พื้นเมืองของไทยเรานะคะ จะมีขนาดตัวที่เล็กนะคะ ดูนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไก่แจ้นะคะ ไก่แจ้ นะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คำต่อไป ขอ ไอ ไข ไขเอก ไข่ กอ ไอ ไก่ ไก่เอก ไก่ นะคะ อ่านว่าอะไร ไข่ไก่นะคะ ใครชอบรับประทานบ้าง เอาไปต้มก็ได้ เอาไปเจียวก็ได้ เอาไปตุ๋นก็ได้ ประกอบอาหารได้หลายอย่าง มีประโยชน์ด้วยนะคะ ไข่ไก่นะคะ ต่อไป คำต่อไป รอ อ รอ รองอ รอง รองโท ร้อง หอ ไอ ไห ไหโท ให้ ร้องไห้ ร้องไห้นะคะ ร้องไห้ก็คืออาการที่เราเสียใจแล้วก็ร้องไห้นะคะ ต่อไปคำต่อไป รอ ไอ ไร ไร เอก ไร่ นอ อา นา ไร่นานะคะ นี้ชาวนานะคะ ปลูกข้าว ที่ไร่นาของเขาอย่างนี้นะคะ ต่อไป มอ ไอ ไม ไมโท ไม้ ผอ ไอ ไผ ไผเอก ไผ่ ไม้ไผ่นะคะ อันนี้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็เป็น ต้นไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ มีหน่อ หน่อเนี่ยเราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ใช่ไหมคะ ต่อไป ลอ อำ ลำ ยอ ไอ ไย ลำไย ลำไยนะคะ ลำไยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีรสชาติที่หวานมากเลย อร่อยมากนะคะ ต่อไปนะคะ ถอ ไอ ไถ นอ อา นา ไถนา นะคะ นี้ชาวนาเขากำลังจะปลูกข้าว แล้วก็ต้องไถนานะคะ หรือสมัยก่อนใช้ควายไถนะคะ สมัยนี้ไม่มีแล้ว ใช้รถไถเอานะคะ ไถนานะคะ หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านแบบฝึกหัดนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวนักเรียนฝึกอ่านก่อนนะคะ หนูไผ่กับหนูขำอ่านตามครู หนูไผ่เอาลำไย มากองไว้ในศาลา หนูขำเก็บไข่มา เรียงไว้ท่าสี่ห้าใบ ลุงมีถือตะกร้า ส่วนลุงมาถือกระได ลุงมาเก็บลำไย ลุงมีใช้ตะกร้ารับ ค่ะ นี่เป็นคำคล้องนะคะ ให้นักเรียนนะคะดูนะว่าตรงไหนมีสระไอเนาะ ก่อนอื่นต้องคัดก่อน คัดลายมือให้สวยๆ และจากนั้นให้นักเรียนดูแล้วก็วงกลมคำที่เป็นสระไอผสมด้วยสระไอวงกลมหมดเลยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ อ่านเยอะๆ สุดท้ายนี้ครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนทั้งสระไอนะคะ สระไอไม้มลาย และก็คลิปสระอื่นๆด้วยนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเอง สวมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ วันนี้ครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ